มันข้าวมันก็จะโตขึ้นมาทันทีเลยนั่นเองนะครับผมแล้วมันจะโตขึ้นเร็วมากๆนะครับเนี่ย โย รู้ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Filllykung กันอีกแล้วนะครับผมพอดีวันนี้เนี่ยผมไปเจอแบบนี้ในไฟล์เครื่องของผมครับผมก็เลยแบบเอ้ยวันนี้เรามารีวิว mod แบบคลาสสิกกันบ้างดีกว่านะครับผมโหไม่ได้รีวิว mod แบบนี้มานานมากๆแล้วนะครับผม โอ้แล้วก็อ้อแน่นอนนะครับผมรีวิว mod ที่ไรฝนตกทุกทีครับมารอบนี้ผมกดปุ่มแล้วกันนะครับ ค่อยชั่วโหเป็นการแบบฝนต้อนรับรีวิว mod แบบคลาสสิกนะครับผมมาเรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับผมก็สำหรับตัวของคลิปนี้นะครับก็จะมีบล็อกหวาดเข้ามาทั้งหมด 6 บล็อกด้วยกันนะครับผมซึ่งเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละบล็อกทำอะไรได้บ้างนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าก็สำหรับตัวของบล็อกแรกนะครับก็คือตัวของ Growth Ward Block นะครับผมตัวของบล็อกนี้เนี่ยสามารถหาได้จากตัวของ Buried Treasure Chest นะครับผมซึ่งตัวของบล็อกนี้นะครับก็จะทำให้คุณสามารถที่จะสามารถปลูกข้าวได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับก็คือพวกแบบข้าวพวกแครอทอะไรพวกนี้หรือพวก pumpkin เนี่ยก็โตเร็วขึ้นนะครับผมอย่างตอนนี้เนี่ยพอผมสับสวิตช์นะครับพอผมกำลังพูดเนี่ยมันข้าวมันก็จะโตขึ้นมาทันทีเลยนั่นเองนะครับผมแล้วมันจะโตขึ้นเร็วมากๆนะครับเนี่ยผมยังอธิบายแทบไม่เสร็จเลยนะครับข้าวโตเต็มวัยแล้วนะครับแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ตามปกติเลยนะครับผมอาจจะผมปลูกอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อไปบล็อกที่2นะครับก็คือตัวของ Health Ward Block นะครับอันนี้เนี่ยสามารถหาได้จากตัวของ Buried Treasure Chest ได้เหมือนกันเลยนะครับเมื่อเราสับสวิตช์ไปเนี่ยเราก็จะได้ buff ตัวของ Regeneration กับ Saturation นะครับผมแล้วก็ความพิเศษของมันนะครับก็คือมันไม่ได้ให้ตัวของ Saturation เนี่ยกับตัวของสัตว์อื่นๆนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยสมมติผมตีไปรอบนึงใช่ไหมครับก็จะเห็นนะครับว่าเลือดของมันเนี่ยมันไม่ regen กลับมาเนี่ยครับผมนี่ตีเจ้าหมูเจ้าหมู เห็นไหมครับตีเท่าไหร่ก็ไม่เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วก็บล็อกต่อไปนะครับก็คือตัวของบล็อก Defense Ward Block นะครับผมซึ่งตัวของบล็อกนี้เนี่ยเราจะต้องไปบุกฐานทัพ Pillager เพื่อที่จะได้บล็อกนี้มานั่นเองนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยพอคุณใช้ตัวของบล็อกนี้นะครับคุณก็จะเห็นนะครับว่าเราได้ตัวของ Strength กับ Resistance มาด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับความพิเศษของมันก็คือมันไม่ได้แชร์ buff กับตัวของม็อบอื่นๆเลยนะครับผมอันนี้ก็คือเนี่ยอย่างผมตีหมูปุ๊บเห็นไหมครับก็คือแรงขึ้นแล้วก็หมูมันก็ไม่ได้รับ Defense อะไรเพิ่มเข้ามานะครับผมแล้วก็ แน่นอน โอ้รีวิว mod ทีไรฝนตกทุกที แล้วก็บล็อกต่อไปนะครับก็คือตัวของ Experience Ward Block นะครับผมซึ่งตัวของบล็อกนี้เนี่ยสามารถหาได้จากตัวของ Stronghold Library นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของบล็อกนี้นะครับผมค่อนข้างเรียกว่าโกงพอสมควรเลยนะครับก็คือเมื่อมันมีม็อบที่อันตรายนะครับอยู่ใกล้ๆเนี่ยแล้วผมผลักเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นว่าม็อบเนี่ยมันหายไปทันทีเลยนะครับแล้วสิ่งที่มันได้ให้มานะครับก็คือมันจะให้ตัวของ Experience Orb มานะครับก็คือตัวของ Experience Orb เนี่ยมันจะไปเกิดตรงใกล้ๆตัวของบล็อกตลอดเลยนะครับผมนี่ทุกครั้งเลยนะครับ แล้วก็ถ้าผมผลักเข้าไปเนี่ยก็คือมันก็จะหายไปเลยแต่ทีนี้มันมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งครับก็คือตัวของม็อบที่มันที่จะเข้าไปแล้วกลายเป็นไอตัวของ Experience Orb เนี่ยจะต้องเป็นม็อบที่มันเป็น hostile เท่านั้นนะครับอย่างพวกหมูพวกไก่อะไรพวกเนี้ยไม่ได้นะครับผมต้องเป็นพวกแบบซอมบี้หรือว่าพวกแบบ skeleton ที่มันโจมตีผู้เล่นเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกบล็อกนึงนะครับก็คือตัวของ Attack Ward Block นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะต้องลงไปที่ Nether แล้วก็ไป หาตามตัวของ bastion นั่นเองนะครับผมซึ่งเวลามันมี monster อยู่ใกล้ๆนะครับมันก็จะตีตัวของ monster ให้เราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับผมแล้วความพิเศษของมันก็คือมันจะ drop ตัวของไอเทมที่มันฆ่าจาก monster นั้นให้ด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้คือมันจะแตกต่างกับตัวของ Experience Block หน่อยนะครับก็คือไอตัวของ Experience Block เนี่ยเวลาตัวของ monster มันตายมันจะไม่ drop ของอะไรให้เราทั้งนั้นเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็บล็อกสุดท้ายของคลิปนี้เลยนะครับก็คือตัวของ Loot Ward Block นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าโหดที่สุดแล้วก็หายากที่สุดแล้วนะครับก็คือตัวของบล็อกนี้เนี่ยมันหาได้ใน End City Treasure นะครับผมซึ่งความสามารถพิเศษของตัวของบล็อกนี้นะครับก็คือเมื่อมันมี monster ที่มัน hostile ต่อเราเนี่ยเข้ามาใกล้ๆนะครับมันก็จะทำการฆ่าตัวของ monster นั้นทันทีแล้วก็ทำการเปลี่ยนเป็นไอเทม drop แทนนะครับผมอย่างนี้เดี๋ยวผมจะลองเสกซอมบี้รัวๆเลยนะครับก็จะเห็นนะครับว่าของที่มันออกมาเนี่ยค่อนข้างสารพัดมากๆเลยนะครับผมก็นั่นแหละครับผมสำหรับตัวของบล็อกนี้ก็ค่อนข้างที่จะโหดใช้ได้เลยแล้วฝนมันตกอะไรบ่อยขนาดนี้วะเนี่ยเอาละครับตอนนี้ยังไม่จบคลิปนะครับผมยังมีเนื้อหากันอีกนิดนึงนะครับก็คือบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าแบบไอตัวของบล็อก healing อันนี้ครับมันสามารถทำ damage ให้กับซอมบี้ได้หรือเปล่านะครับผมซึ่งคำตอบก็คือไม่นะครับผมก็คืออันนี้เนี่ยมันให้ตัวของ regeneration กับ saturation มาแล้วก็แค่นั้นเลยนะครับมันไม่ได้ให้ตัวของ damage กับตัวของซอมบี้ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับที่บางคนอาจจะสงสัยว่าแบบแล้วพี่ฟิลครับตัวของ sapling อะครับมันสามารถโดนตัวของบล็อกนี้เพิ่มความเร็วในการเจริญเติบโตได้หรือเปล่านะครับซึ่งคำตอบก็คือได้นะครับผมแล้วก็มันค่อนข้างโตไวด้วยนะครับผมแต่ว่าอาจจะแบบเห็นผลช้ากว่าตัวของไอ้พวกนี้นิดนึงนะครับอ้าวโอ้ <laughs> เร็วมากเลยนะครับก็นั่นนะครับสำหรับตัวของการรีวิว mod แบบคลาสสิกวันนี้เนี่ยก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับเหมือนเดิมถ้าหากใครชอบอย่าลืมกดปุ่มไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับโอเคผมก็ขออำลากันไปเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ